ดีครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ผม โอ้โห โอ้โห เสียงแจ๋วเลย อ่าครับสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับวันนี้เราก็มารีวิวนะครับเป็นเจ้า MOOER GE สามร้อย Lite นะครับนะเป็นตัวเข้าใหม่ของร้านเรานะครับก็ตัวนี้นะครับก็ เรียกได้ว่า เยี่ยมเลยใช้ได้เลยล่ะนะครับตั้งเสียงให้เรียบร้อยก็มีหลายๆเสียงนะครับมันจะมีแบบว่าผมจะใช้เป็นโหมดข้างล่างเป็น preset นะครับข้างบนเป็นระบบก้อนนะครับสามารถจะเหยียบเปิดปิด สมมติ delay สมมติ reverb อ่าเป็นคอรัส เป็น โอ ดี ไว้ boost ได้ อ่าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับมีหลายๆอัน อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่า อ่า โอได โอไดบวก delay อะไรพวกนี้นะครับก็จะ set up ให้ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็ มีเยอะมากมาย นี่ไม่ว่าจะเป็นเสียงเอ่อเรียกว่าพวกเอ่อ phaser อ่าแล้วปรับให้มันกังวานกังวานหน่อย อะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะลูกพี่เขาขอมานะครับเป็นพวก phaser หมอลำอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ มีหลายอันนะครับอ่า preset ที่สอง นะครับก็เป็นเสียง clean นะครับเดี๋ยวเราจะ คือแต่งให้เลยแต่งให้เห็นเลยนะครับว่าเรา set up กันยังไงนะครับนะเราไม่ได้แบบว่ามั่วมาอะไรไม่ใช่ นะครับ เรา set up เองกับมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงมั่นใจได้เลยเราก็มั่นใจเหมือนกันว่าของที่เราส่งไปให้คุณนะครับ มันจะต้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนครับผมนะ ตัวที่เอามารีวิวต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมีจำกัดถูกไหมอ่าเราจะเรายังเราจึงกับวิธีพิถันตั้งแต่รับมาแล้วก็คือถ้ารับมาเนี่ยถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่รับอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นของรับมาต้องใช้ได้งานใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราต้องแบบว่ารับของดีๆมาอยู่แล้ว นะครับอ่าเรื่องนี้ปลอดปลอดภัยได้เลยนะครับหลายๆคนเนี่ยดูแบบว่า ดูได้เลยนะครับนะเราเนี่ยเรียกว่า พิถีพิถันมากๆนะให้ในขั้นตอนการรับออกรับรับเข้ามา โอ้เช้าๆได้พูด ลิ้นพันกัน อ่านะครับอ่า preset ที่สองนะเป็นสี clean อ่าประมาณอย่างนี้นะครับต่อมาเป็น rhythm ต่อมาเสียงโซโล่ โอ้โหนะ ไม่ธรรมดาจริงนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อ่านะครับก็ มี หลายๆเสียงนะมีหลายๆเสียงตั้งให้นะครับนะอย่างไงก็ ไปตั้งเองอีกได้เพิ่มอีกได้เลยกันนะครับนะ นะครับเพราะว่ามันมี preset เยอะมากๆในตัวนี้นะบอกได้เลยว่าใครที่มีไว้เล่นอยู่ก็ถือว่าโหคุณโชคดีนะเพราะว่ามันดีมากๆนะครับตัวนี้มีแบบ แบบ คือเยอะเยอะเลยนะครับหลายฟังก์ชันโอ้โหมีทั้งแบบว่า เอ็กซ์ แอล อาร์ Mixer เนี่ยชอบมากเลยชอบตรง Output เขาเนี่ย เอ็กซ์ แอล อาร์ Mixer คือมันแยกได้เลยอะว่าคุณจะเอาดังเบาเท่าไหร่เงี้ยคุณคุณคุณปรับตรงนี้ได้เลยคือมันเหมาะนะมันเหมาะการเล่นสดหรือการไลฟ์กันต่างๆเนี่ยนะครับสมมติเนี่ยคุณต่อหน้าตู้อยู่นะคุณเอาดังเท่านี้คุณต่อ ออก เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ คุณปรับดังเท่านี้ แล้วที่สำคัญคือ คุณสามารถจะเขาเรียกว่าแยกนะครับนะ แยก output นะครับ เป็นอ่าเป็นแบบว่าเอ้ยเป็นอะไรอะใช้ใครใช้มันได้อะไรอย่างนี้อีก โอ้โห คือแบบ โอ้โห เจ๋งจริงว่ะ <laughs> เออ นะ ใช้แบบใช้เออ ใครจะใช้ cab หรือไปใช้ cab อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาเลือกเอาได้อีกอะไรเงี้ย โอ้โห คือแบบเจ๋งเลยนะครับ อ่ะ นะครับ แล้วก็ปรับให้เลยแบบนี้นะครับ อ่ะ ปรับให้อีก ปรับให้อีกนะครับ เราเป็นคนที่ชอบแถมนะครับนะ นี่ก็โชว์ให้เห็นเลยนะครับ วิธีการปรับเสียง การปรับอะไรยังไงนะครับโอ้โห แจ๋วจริงจัดไปครับ